สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเรียนเรื่องภัยธรรมชาติกันต่อเป็นคลิปที่2กับคุณครูวาวกันนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูภัยจากไฟป่ากันนะคะ ภัยจากไฟป่าหมายถึงการได้รับความเดือดร้อนจากไฟไหม้ป่าไม้ ทำให้เกิดควันและความเสียหายจากไฟไหม้ป่าที่เป็นพื้นที่ใหญ่นะคะ แล้วสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะได้รับความเดือดร้อน ไม่มีที่อยู่อาศัย อุณหภูมิบนป่าก็จะสูงขึ้น ต้นไม้ก็จะล้มตาย เราไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ดูครับ ความเสียหายที่เกิดนะฮะ
นี่คือภาพความเสียหาย
ดูครับ ความเสียหายที่เกิดนะฮะ
นี่คือภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นบางส่วนนะครับจากผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าคุณพรเทพหีบแก้วเขาถ่ายเอาไว้ได้ภายในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงที่จังหวัดเลยนะครับต้นเพลิงเกิดขึ้นบริเวณหลังแปก็คือจุดที่เวลาเราเดินขึ้นภูกระดึงไปสักประมาณ5กิโลเมตรจะเป็นจุดนั้นนะครับจากนั้นก็มีการลุกลามกินพื้นที่ไปถึงลานวัดพระแก้ว
ค่ะในคลิปนี้เด็กๆก็จะเห็นนะคะ การที่ไฟไหม้ป่าเนี่ยทำให้สัตว์ป่าได้รับความเดือดร้อน ในท้ายคลิปเด็กๆเห็นไหมจะมีกวางอยู่1ตัววิ่งหนีไฟหลบไฟไปมานะคะ แล้วเขาก็คาดกันว่าการที่ไฟไหม้ป่าในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยทิ้งก้นบุหรี่ลงไปที่ต้นหญ้านะคะทำให้ต้นหญ้าติดไฟแล้วก็กลายเป็นไฟลามไหม้ป่า ถ้าเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เด็กๆต้องช่วยกันอนุรักษ์นะคะ ไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งเศษไฟ เศษ ขยะ บน ที่ท่องเที่ยวนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูภัยจากพายุนะคะ ก็หมายถึงการได้รับความเดือดร้อนจากพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ มีฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่านะคะ รวมถึงการที่มีลมที่รุนแรงทำให้เกิดความเสียหาย บ้านอาจจะพังได้หรือว่าต้นไม้หักโค่น เสาไฟหักนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ
นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ วินาทีขณะเกิดพายุถล่มรุนแรงในจังหวัดเพชรการ พายุทอร์นาโดในรัฐโคโลราโดสหรัฐ นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ วินาทีขณะเกิดพายุถล่มรุนแรงในจังหวัดเพชรการ พายุทอร์นาโดในรัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกานะคะ คลิปนี้ก็เผยแพร่โดยสมาชิก Facebook ที่ชื่อว่า Reed Timmer เขาเป็นทีมงานของ AccuWeather ค่ะ
ค่ะในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีพายุอยู่2แบบคือพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นไปแล้วอันนั้นน่ะส่วนใหญ่จะเกิดในประเทศไทยเรา และอีกหนึ่งอันก็คือ พายุทอร์นาโดนะคะ ทอร์นาโดเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยไม่มีนะคะ ไม่เคยเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าฝนฟ้าตก ฝนฟ้า คะนองนะคะ ฝนตกลมแรงเราต้องรีบปิดหน้าต่าง เข้าไปอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ออกมาอยู่กลางแจ้งนะคะ เพราะว่าฟ้าอาจจะผ่าได้ ผ่าโดนต้นไม้ ใส่เด็กๆได้นะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูวาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ